สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาแนะนำเป็นสินค้าร้าน เอ็น ดี เอ Shop กันเช่นเคยครับ สินค้าแรกที่เราจะมาแนะนำกันเลยนี่ก็คือนี่เลยเป็นบาร์บี้ครับ แต่บาร์บี้รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นงานพร้อมกับอะไรเอ่ยตู้เสื้อผ้านั่นเอง มีตัวเสื้อผ้าให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็มีชุดให้หลายชุดเลย สำหรับตัวน้องบาร์บี้เนี่ยนี่นะครับจะเป็นงานบาร์บี้ เจ้าหญิงแล้วก็มีชุดราตรีให้ด้วย นะครับ ที่สำคัญเลยครับในตู้เสื้อผ้าตัวนี้เปิดปิดได้จริง มีชุดแถมให้ด้วยอีกสองชุดด้านในเลยนะครับ รุ่นนี้ สองร้อยยี่สิบ บาทครับเด็กๆ มีหลายสีนะ ตัวนี้มีหลายสี สีชมพู สีแดง แล้วกล่องใหญ่ด้วย ใครกำลังตามหาอยู่สำหรับบาร์บี้ที่มีตู้เสื้อผ้าในกล่องเนี่ยรุ่นนี้เลย เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับเด็กๆ ซี เอฟ กันได้เลยนะ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองจ้า ต่อไปครับจะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นบาร์บี้นะครับที่มีบาร์บี้เด็กให้ในตัวด้วยสำหรับรุ่นบาร์บี้เด็กรุ่นนี้เนี่ยราคาพิเศษเลยนะอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดู ก่อน นี่นะครับว่าของเขาเยอะขนาดไหน เห็นไหมของเพียบเลย รุ่นนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ เพียงกล่องละ สองร้อย บาทเท่านั้น ภายในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยครับ ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดแถม สี่ ชุด มีชุดบาร์บี้เด็กให้อีก สาม ชุดนะครับ แล้วก็มีห่วงยาง มีน้องตุ๊กตา เป็นตุ๊กตาเด็ก หนึ่ง ตัว แล้วก็เป็นตุ๊กตาบาร์บี้ให้อีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นงานข้อต่อแขน นะครับ สองร้อย ลักษณะจะคล้ายๆกับรุ่นนี้ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่ามีคาถานะครับ แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนี้ สองร้อย บาทนั่นเอง ซี เอฟ กันได้เลยนะครับ เด็กๆ มีหลายสีเช่นกัน ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นบาร์บี้นี่เลย บาร์บี้ นักปั่นจักรยานสำหรับบาร์บี้นักปั่นจักรยานตัวนี้มาใหม่ล่าสุดของทางร้าน เอ็น ดี เอ Shop เลยนะครับเด็กๆ กล่องใหญ่มากเห็นไหมเนี่ยแทบจะแทบจะ ปิดหน้าพี่ดุกเลยนะครับในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้ข้อต่อหนึ่งตัว มีจักรยานครับ ซึ่งจักรยานตัวนี้เนี่ยสามารถซ้อนท้ายได้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเอาไว้เล่นกับบาร์บี้ได้จริงนะครับ มีสเก็ตบอร์ดครับ แล้วก็มีน้องหมาเล่นสเก็ตได้ แล้วก็มีน้องหมาตัวเล็กเล่นสเก็ตได้ตัวข้างบนเช่นกัน เป็นล้อลาก เห็นไหม น่ารักมากอ่ะ รุ่นนี้ นะครับ กล่องใหญ่ บอกไว้เลยว่ารุ่นนี้ขายดีมากนะครับ แล้วก็ตัวบาร์บี้ของเขาเนี่ยเห็นไหม สวย ผมเปียด้วย นะครับ ถือหิ้วได้ รุ่นนี้ราคาพิเศษตัวนี้กระหน่ำเซลล์ให้เลยเหลือ สองร้อยเก้าสิบ บาทเองครับ รุ่นนี้บาร์บี้ปั่นจักรยานนะครับ สองร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองจ้า ต่อไป นี่ครับ เป็นบาร์บี้เอลซ่านั่นเอง สำหรับบาร์บี้เอลซ่าอันนาเนี่ยจะเป็นบาร์บี้ที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะรุ่นนี้ได้สองตัวเลยในหนึ่งกล่องนะครับราคาพิเศษสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าการ์ตูนตอนนี้จะ ไม่ได้ฉายออกมาแล้วเนาะแต่พี่ดุ๊กมั่นใจเลยว่ายังมีเด็กหลายๆคนเนี่ยยังชอบเอลซ่าอันนาอยู่ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับสองร้อยห้าสิบเอง งานสวยเลยนะ เป็นไงข้อต่อแขนด้วยนะครับสำหรับบาร์บี้เจ้าหญิงหิมะของเรา ต่อนะครับจะเป็น นี่เลย เป็นบาร์บี้นะครับคุณหมอ Baby Doctor นั่นเองเป็นคุณหมอเด็กๆครับรุ่นนี้เพิ่งมาใหม่เลยใครที่อยากโตขึ้นอยากจะเป็นคุณหมอนะครับแนะนำว่าจะต้องเล่นเป็นบาร์บี้เซตนี้ซึ่งบาร์บี้เซตนี้เนี่ยเพิ่งมาใหม่นะครับ ราคาพิเศษเช่นกันตัวนี้สองร้อยสี่สิบ ภายในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยบาร์บี้คุณหมอนะครับมีเด็กมีอุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะแยะเลยมีกล่องยามีเข็มฉีดยา มีเครื่องชั่งนะครับมีกระปุกยาแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเขามี shelf ให้ด้วยเด็กๆเอาไว้เล่นบ้านบาร์บี้ได้เลยนะตัวนี้ นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เนี่ยเห็นไหมมีเครื่องเทอร์โมมิเตอร์ด้วยใครที่กำลังหานะครับ โรงพยาบาลเอาไว้เล่นบ้านบาร์บี้เนี่ยแนะนำกล่องนี้เลยสองร้อยสี่สิบเท่านั้นนะตัวนี้ สองร้อยสี่สิบเองครับสำหรับ Baby Doctor ของเรา ตัวนี้สวย นี่นะครับ ต่อนะ ต่อไป ด้านหลังเห็นไหมด้านหลังเนี่ยมีเยอะเลยนะครับมีหลายรุ่นที่พี่ดุ๊กอยากจะให้เด็กๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นบาร์บี้อเจ้าครับเด็กๆบาร์บี้อเจ้าเนี่ยจะเป็นบาร์บี้นางรำ เป็นงานข้อต่อทั้งตัวครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตาแก้วสามมิติด้วยมีชุดไทยเนี่ยแถมให้ทั้งหมดสี่ชุดรวมที่ใส่อยู่ด้วยแล้วก็ตัวน้องบาร์บี้เองเนี่ยมีเครื่องประดับ มีต่างหูมีสร้อยมีกำไลมีรองเท้าให้พร้อมเลยรุ่นนี้มีหลายแบบนะมีหลายแบบนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเองรุ่นนี้บาร์บี้อเจ้าบางคนไม่เคยดูละครอเจ้าเนาะถึงไม่เคยดูแต่ก็ยังมีความเป็นไทยอยู่ด้วยการใส่ชุดไทยนั่นเอง นะครับตัวนี้ อุ่นไออุ่นใจไอรักตำนานไทยบางคนเนี่ยมีบาร์บี้ตัวอื่นอีกด้วยใช่ไหมครับพี่ดุกแนะนำเลยซื้อกล่องนี้แล้วก็สามชุดเนี่ยไปแบ่งกับตัวอื่นใส่ได้ด้วยนะเพราะปกติแล้วเนี่ยเราซื้อชุดไทยข้างนอกชุดเดียว แปดสิบบาทนะหรือบางทีร้อยหนึ่งเลยแต่ตัวนี้นะครับสี่ชุดบาร์บี้อีกหนึ่งตัวรวมเครื่องประดับด้วยเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทเองถือว่าถูกนะครับ ต่อไปครับเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์บ้างนะ อยู่ในหมวดของนี่เลยเป็นชุดเครื่องครัว สำหรับชุดเครื่องครัวเนี่ยนะครับจะมีสองแบบให้เด็กๆได้เลือกกันนะ อันนี้ไม่ใช่กล่องกล่องทั้งหมดนะครับแบ่งครึ่งนะแต่พี่พี่ดุกติดเอาไว้เพราะว่าเวลาที่มาดูในคลิปวิดีโอจะได้ดูง่ายๆนะครับราคาพิเศษเลยตัวนี้กล่องละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับมีสองแบบแบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นตู้เย็นนะเป็นตู้เย็นบาร์บี้แล้วก็แบบที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ อ่างล้างจานของบาร์บี้นั่นเองรุ่นนี้กล่องละสองร้อยยี่สิบนะครับมีสองแบบใครที่กำลังหาอุปกรณ์นะครับทำเครื่องครัวบาร์บี้แนะนำเลยรุ่นนี้ตัวนี้งานพรีเมียมมากนะครับงานพรีเมียม ตัวนี้ทำจากวัสดุอย่างดีเลยสองร้อยยี่สิบเองนะครับ ใครที่เคยเล่นเนี่ยจะรู้เลยว่าตัวเนี้ยบริษัทนี้ทำของเล่นออกมาได้ค่อนข้างดีเลย นะครับสองร้อยยี่สิบเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็มีนะตัวนี้เหลืออยู่ กล่องสุดท้ายแล้วครับเด็กๆรุ่นนี้เหลือกล่องสุดท้ายละหมดแล้วหมดเลย ต่อไปครับจะเป็นบาร์บี้ สัตวแพทย์แต่ว่าตัวนี้ชุดของน้องจะไม่ค่อยเหมือนสัตวแพทย์สักเท่าไหร่เนาะตัวนี้จะเหมือนกับชุดไปเที่ยวมากกว่ารุ่นนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับจะเป็นบาร์บี้ Lovely Pet นะครับมีอุปกรณ์เอาไว้เล่นกับน้องหมาน้องแมวแล้วก็มีน้องแมวให้หนึ่งตัวมีน้องหมาให้หนึ่งตัวมีกรงให้ด้วยนะครับเป็นกรงบ้านนั่นเองรุ่นนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับ Lovely Pet กล่องใหญ่นะมีหูหิ้วให้ด้วย พี่ดุกชอบนะกล่องไหนที่มันมีหูหิ้วเพราะว่าเวลาที่เราเล่นเสร็จแล้วเราสามารถเอาใส่กล่องได้นั่นเอง สองร้อยยี่สิบนะครับ ต่อไปเป็นบาร์บี้วาลาล่าครับบาร์บี้วาลาล่าเนี่ยตัวนี้เป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศนะแล้วก็สินค้าใกล้หมดแล้วด้วยสองร้อยห้าสิบบาทเองนะตัวนี้วาลาล่าสองร้อยห้าสิบบาทในไทยไม่มีนะครับพี่กล้ารับประกันเลยว่าในไทยไม่มีแน่นอนตัวนี้เรานำเข้าเข้ามาแล้วก็ สินค้าใกล้หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับวาลาล่า เป็นงานข้อต่อทั้งตัวครับแล้วก็เป็นบาร์บี้ผิวขาวด้วยงานตาแก้วสามมิติผมหนาสวยเลย เห็นไหม มีรองเท้าให้พร้อมชุดสวยครับชุดสามารถถอดได้ตามปกติเลย รุ่นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสองแบบนะ รุ่นนี้จะมีสองแบบจะมีเป็นชุดกระโปรงยีน นะครับแล้วก็จะมีเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็นชุดผ้าไหมเออไม่ใช่ผ้าไหมชุดเสื้อไหมพรมนะครับรุ่นนี้ สองร้อยห้าสิบเช่นกัน ซี เอฟ ได้เลยนะครับวาลาล่า เป็นของขวัญปีใหม่ได้อย่างดีเลย แล้วก็ตัวนี้ รุ่นนี้จะเป็นบาร์บี้คู่บ่าวสาวครับสำหรับบาร์บี้คู่บ่าวสาวเนี่ยนะภายในหนึ่งกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวบาร์บี้นะครับผู้หญิงแล้วก็บาร์บี้ผู้ชายรุ่นนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับ มีชุดแถมให้ด้วยหนึ่งชุดนะแล้วก็มีรองเท้าให้ด้วยตัวนี้เจ้าสาวสวยนะ เจ้าบ่าวก็หล่อ กล่องใหญ่ด้วยครับรุ่นนี้กล่องใหญ่เลย สองร้อยยี่สิบเองครับรุ่นนี้ ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ในด้านหลังครับเด็กๆในด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นบาร์บี้กล่องใหญ่ นะซึ่งบาร์บี้กล่องใหญ่เนี่ยราคาไม่ได้แพงเลยครับเด็กๆสำหรับบาร์บี้กล่องใหญ่นะเห็นไหมเอ่ย บาร์บี้กล่องใหญ่ของทางร้านเราเนี่ยมีหลายราคานะครับถ้าเป็นบาร์บี้ที่มี อุปกรณ์นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ด้วยเนี่ยรุ่นนี้สองร้อยสี่สิบเอง นะมีเด็กให้ด้วยแล้วก็มีเป็นบาร์บี้ถักเปียให้ส่วนบาร์บี้ที่เป็นชุดๆอย่างนี้นะครับตัวนี้สองร้อยยี่สิบบาทเองมีชุดให้เยอะเลย นะครับเด็กๆตามนี้ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับสำหรับเด็กๆคนไหนที่สนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยนะครับสามารถทำได้ง่ายๆเลยครับช่องทางที่หนึ่งคือเข้ามาดูสินค้าก่อนแล้วก็มาดูรีวิวก่อนนะครับของทางร้าน เอ็น ดี เอ Shop เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้ในนี่ IG ของทางร้านครับหรือ Instagram เอ็น ดี เอ underscore shop นะหรือทาง ไอ ดี ไลน์ ครับ at uxn เจ็ดสามสามศูนย์ ยู แล้วก็ Facebook Fanpage ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนั่นเองยังไงสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะครับในคลิปนี้อาจจะรีวิวได้ไม่ทั้งหมดแต่ก็เชื่อว่าเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับเด็กๆและก็ลูกค้าทุกคนได้แน่นอนนะครับอย่าลืมนะส่งจริงส่งไวต้องร้าน เอ็น ดี เอ Shop เท่านั้นครับบ๊ายบายสวัสดีครับ